มากินราดหน้านำกันเด้อจ้าพี่น้อง วันนี้มีเจ๊ใจดีเพิ่น เลี้ยงเด้อจ้านี่เลี้ยงสองสองคน แล้วพี่มาไล่เนาะยายสมบ่ได้มามื้อนี้ ร้านนี้แซ่บจ้าเอกชัยหกสิบเอ็ดทับสองเนาะ มาลองชิมเบิ่งร้านหน้าปากซอยเลยจ้ะ หน้าปากซอยเลย เนี่ยเส้น เส้นก็เหนียวนุ่มดีจ้ะนี่เพิ่นได้หลายพร้อม ชามหนึ่งก็บ่แพงจ้ะสี่สิบสี่สิบบาทเนาะ มาไล่ก็กินไปแต่แซ่บแต่แซ่บ ลอง ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนลองชิมเบิ่งนะจ้า
แกเดิน แกเดินไปปิ่นทอง